สวัสดีครับ ครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน เย็นนี้นะครับห้ามพลาดนะครับ ทีมชาติไทยชุด U17 ของเราจะลงประเดิมสนามนะครับในฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือกนะครับ ซึ่งเราอยู่ในกลุ่ม F ซึ่งเย็นนี้นะครับทีมชาติไทยของเราจะลงสนามพบกับทีมชาติมองโกเลียครับ ในเวลา 19นาฬิกา30 นาทีณสนามชลบุรีสเตเดียม ถ่ายทอดสดทาง YouTube ช้างศึกไทยรัฐทีวี แล้วก็ BG Sport นะครับ Facebook ไทยยูทฟุตบอลแล้วก็ FA Thailand นะครับหลายช่องทางเลยครับ เย็นนี้นะครับ ถือว่าเป็นทีมที่เตรียมมาดีนะครับ ทีมนี้เก็บตัวค่อนข้างจะนานนะครับ เป็นรุ่นเฟรชชี่รุ่นแรกนะครับ ของฟุตบอลทีมชาติไทยก็คือรุ่นเล็กสุดนะครับ ที่มาจากระบบ Talent ID และมีการคัดเลือกตัวนะครับ นักเตะที่มีฝีเท้าดีในประเทศของเราอย่างเข้มข้นนะครับ โดยถ้าท่านจำได้นะครับ ชุดนี้จะมีทัศนาพรพึ่งกุศลนะครับ นักเตะยอดกตัญญูที่ผมเคยนำเสนอเมื่อปีที่แล้วนะครับ ที่คุณแม่มาส่งนะครับถึงมาส่งที่แคมป์นะครับ แล้วก็มาชมลูกแข่งขันนะครับ น้องเองก็เข้าไปกราบเท้าแม่นะครับ แม่ก็เอาของเล็กๆน้อยๆสบู่ยาสีฟันมาให้นะครับ ทัศนาพรพึ่งกุศลเนี่ยคือนักเตะนะครับ ยอดกตัญญูและเป็นนักเตะที่สู้ชีวิตมากเลยนะครับ ให้กำลังใจน้องทัศนาพรนะครับเย็นนี้แน่นอนครับ ทีมนี้เป็นทีมความหวังของสมาคม เพราะว่าเป็นทีมรุ่นแรกนะครับ ที่จะเข้ามาสู่ในการติดทีมชาติชุดเล็กนะครับ ก็คิดว่านะผลงานน่าจะออกมาดีนะครับ ส่วนการประเมินในระดับนี้นะครับผมคิดว่ายังเป็นรุ่นเล็กอยู่ ก็ต้องค่อยๆเพาะบ่มไปนะครับ เพราะว่าเราจะต้องทำให้น้องๆเขาแข็งแกร่ง อย่างน้องทัศนาพรเนี่ยครอบครัวลำบากนะครับ อยู่กับคุณแม่แม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับ ก็ต้องสู้ชีวิตเพื่อที่จะให้ตัวเองประสบความสำเร็จในเส้นทางสายอาชีพให้ได้ ก็ขอให้กำลังใจนะน้องๆทุกคนใน U17 ขึ้นสู่ทีมอาชีพให้ได้ครับ เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นนะ แล้วก็คิดว่าเรามี DNA แล้วก็มีความสามารถที่ดีนะ นักเตะไทยเนี่ยไม่แพ้ใครหรอกครับ แต่เราต้องรักษาจิตใจรักษาระเบียบวินัยในการซ้อมให้ดีเย็นนี้อย่าลืมให้กำลังใจครับ หลายช่องทางเลย แล้วก็ทีม U17 ของเรานะครับ อยู่ในกลุ่ม F ร่วมกับมองโกเลียนะครับ มันดีฟ เติร์กเมนิสถาน แล้วก็คูเวตครับ โดยโปรแกรมการแข่งขันนะเย็นนี้ 24 พฤศจิกายน พบกับมองโกเลียครับ วันที่ 26 นะครับ ทีมชาติไทยเรา U17 จะพบกับมันดีฟ ในเวลา 19 นาฬิกาเช่นเดียวกันครับ วันที่ 28 พฤศจิกายน ทีมชาติไทย U17 จะพบกับเติร์กเมนิสถานครับ ในเวลา 19นาฬิกา30 นาที และวันที่ 30 พฤศจิกายน ทีมชาติไทยเราจะพบกับคูเวตครับ เนี่ยจะน่าจะเป็นทีมหนักที่สุดแล้วในสายนะ ในเวลา 19นาฬิกา30 นาทีณสนามชลบุรีสเตเดียมนะครับ ย้ำอีกครั้งครับ ถ่ายทอดสดทาง YouTube ช้างศึกไทยรัฐทีวี BG Sport ไทยยูทฟุตบอล แล้วก็ FA Thailand ครับ หลายช่องทางครับ ดูได้ทั้ง Facebook ดูได้ทั้ง YouTube นะครับ แล้วก็ถือว่าเป็น ดูได้ทั้งทีวีด้วยนะครับไทยรัฐทีวี นะครับ อย่าลืมนะครับช่วยให้กำลังใจน้องๆด้วยใครอยู่ใกล้สนามชลบุรีสเตเดียมก็ไปชมได้ที่สนามเลยนะครับ เข้าไปให้กำลังใจน้องเขาเยอะๆครับ เด็กเราจะได้มีกำลังใจนะครับในการแข่งขันนะ ถือว่าเป็นรุ่นแรกต้องให้กำลังใจเยอะๆครับสำหรับชุดนี้ สำหรับข่าวคราวนะครับ ก็มีการประชุมเกี่ยวกับทีมชาติไทยนะครับที่สมาคมนะครับ วันนี้โดยมีท่านดรชาญวิทย์ผลชีวินนะครับ นั่งร่วมนะครับเป็นประธานอยู่ด้วย แล้วก็ โค้ชแอนโทนีฮัตสันรวมทั้งสตาฟทีมงานครับก็ได้พูดเกี่ยวกับ แผนงานนะครับในการเตรียมทีมที่จะสู้ศึกชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียนัดสุดท้ายที่จะพบกับเติร์กเมนิสถาน แล้วก็เรื่องอื่นๆครับซึ่งก็ไม่ได้เปิดเผยรายละเอียด ก็จะมีกระแสข่าวมาว่าตอนนี้ได้กองกลางนะครับประเภท box to box อีกคนหนึ่งเข้ามานะครับซึ่งนักเตะคนนี้นะผมชอบมานานแล้วนะ ตั้งแต่เขาร่วมเล่นอยู่กับเบนเดวิดนะครับตั้งแต่ช่วงอิชิทำทีมยังบัตตั้งแต่ปีที่แล้ว ผมก็สนับสนุนเชียร์มาตลอดก็คือวิลเลียมไวเดเชอร์ครับ ถือว่าเป็นนักเตะที่ผมคิดว่ามีสไตล์การเล่นที่การเคลื่อนไหวตรงกลางอ่ะกลางสนามของวิลเลียมไวเดเชอร์เนี่ยเขาจะเป็นลักษณะเคลื่อนที่ตลอดครับ ผมชอบนะสไตล์ไวเดเชอร์ถ้าได้เข้ามาในทีมก็ดีครับ ถือว่าดีนะ ถือว่าเป็นนักเตะที่เคยคุ้นเคยกับเบนเดวิดอยู่ร่วมทีมกันมาอย่างดี แล้วก็ แน่ๆครับไวเดเชอร์นี่เล่นเข้าขากันได้กับทางเจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตาด้วย ในนัดที่เจอเติร์กนะถ้าเราได้ไวเดเชอร์นะครับได้แบงค์สุพนัทกลับมา ได้เอเลียสดอเลาะนะครับแล้วก็ได้ทางโจนาธานเข็มดีมา ผมถือว่ายอดเยี่ยมมากทีมนี้แข็งแกร่ง แต่นะครับที่ผมพูดถึงเรื่องการเสริมทีมเข้ามาอีก ไม่ว่าจะเป็นเอนเดียสคอกมาไม่ว่าจะเป็นพิรวัตรฟินบาวนะครับน่าจะมาทดแทนทาง เอเลียสดอเลาะได้เพราะว่าเอเลียสดอเลาะเนี่ยฝีเท้าดีน่าเชื่อถือได้ครับตั้งแต่ยุคอิชินู่นแหละ แต่ต้องดูอายุเขาด้วยครับ ไม่รู้ว่าเอเลียสจะไปถึงฟุตบอลโลกหรือไม่ ถ้าเตรียมการได้ก่อนก็คงจะดีนะ ถ้าดึงพิรวัตรฟินบาวมา ซึ่งนักเตะคนนี้ผมคิดว่าควรจะให้อนาคตกับน้องน้องติดทีมชาติเยาวชนนะครับ มีรายชื่อในทีมชาติเยาวชนเยอรมันนะในรุ่น U19 U20 ปี นะครับ และน้องเล่นอยู่ในทีมสโมสรคาสรูในรุ่นเยาวชนด้วย คิดว่าแล้วก็สูง 193 นะ 190กว่าเซนเนี่ย สูงเท่ากับ สูงพอกับ โจนาธานเข็มดีครับ มายืนคู่กันเนี่ยคือสุดยอด นะครับเพราะพี่พรรษาอย่างเงี้ย คือนักเตะที่แอนโทนีฮัตสันใช้เป็นเซนเตอร์แบ็กอยู่ตอนนี้ล้วนแล้วแต่อายุมากครับ ล้วนแล้วแต่อายุมากก็มีโจนาธานเข็มดีคนเดียวครับที่อายุน้อยนะ และคนหนึ่งที่ผมคิดว่าฝีเท้าใช้ได้นะคือสลิงคานนะ ผมสนับสนุนว่าสลิงคานเล่นดีจริงๆครับตัวเล็ก นะครับ ถ้ามีสลิงคานพรหมสุภะ มี โจนาธานเข็มดีเอเลียสดอเลาะ แล้วก็ตรงนั้นมี น้องพิรอตฟินบาวอีกคนหนึ่งเนี่ยจะเซฟไปได้ไกลครับ ควรจะเรียกน้องมาคุ้นเคยกับทีมชาตินะครับ น่าจะดีครับก็มันอยู่ที่การพิจารณาของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ว่าจะพิจารณายังไง อันนี้เป็นส่วนมุมมองของผมนะ แล้วส่วนแดนกลางเราได้วิลเลียมวาเดเชอร์มาก็ดีครับ ก็ถือว่าเป็นมิดฟิลด์ box to box ที่ผมชอบนะ เล่นเล่นดีเคลื่อนที่ตลอด สามารถเล่นได้ทั้งเกมรับเกมรุกนะครับ แล้วก็ตรงนี้สามารถเล่นร่วมกับเบนเดวิดนะครับ กันธนวัฒน์ แล้วก็เล่นร่วมกับอาจจะแบงค์ได้ดีนะครับ เห็นจาก LP Bank Cup นะ ทัวร์นาเมนต์ปีที่แล้ว LP Bank Cup ที่เวียดนามอ่ะ วิลเลียมเบเดเชอร์โชว์ผลงานได้ดีครับ คือเล่นร่วมกับทางเจ้าแบงค์ได้ดีมากนะครับ ตัวนี้ ถือว่าแอนโทนีฮัตสันเนี่ยตาแหลมคมครับ ดึง วิลเลียมเบเดเชอร์เข้ามาผมโอเคเลยนะครับ แล้วก็รออีกคนหนึ่งก็คือแพทริกกุตับสันครับ เข้ามาเสริมอีกคนหนึ่งก็คงจะ แน่นปึกนะครับ ส่วนทางด้านเอราวันกาเนเย่หรือซินวาแม็กเซสนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยมันคลาสบอลผมว่าถึงแล้ว ถึงแล้วแล้วก็เป็นเรื่องที่ต้องรอดูครับว่า คือจริงๆ มุมมองมันมีหลายมุมมองครับ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องการทำคุณภาพของผมเนี่ย การทำฟุตบอลที่มันจะสามารถไปฟุตบอลโลกได้ มันต้องมีวินัยครับ มันต้องมีวินัยแล้วต้องมีมุมมองที่ตรงนะครับ ถ้าไม่ตรงมันก็ไม่สามารถจะประสบความสำเร็จ และมันจะล้มเหลวครับ นี่คือสิ่งที่ผมสรุปเลยเพราะว่าผมดูมานานและดูละเอียดแล้วครับ เรื่องนี้ ก็ขอให้เพื่อนๆเย็นนี้นะครับ ให้กำลังใจทีมไทยชุดU17ของเราเจ้าหนูชุดเล็กนะครับ เราจะเจอกับทีมชาติมองโกเลียนะครับ ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะน่าจะเก็บชัยชนะได้ เราดูว่า ชุดนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ เก็บตัวมายาวนานพอสมควร แล้วก็ได้โค้ชมาตรฐานเยอรมันนะครับจาก STB Academy นะครับซึ่งเป็น Academy ใหญ่ของประเทศไทยที่ทำบอลเด็กๆของเรานะครับมีฝีเท้าดีๆหลายคน ก็ดูว่าโครงการจะเป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับโครงการของทีมไทยชุดU17 ซึ่งเป็นความหวังในอนาคตว่าที่จริงความหวังในอนาคตเนี่ยเขาเติมว่าเป็นทีมชาติไทยนะแต่ผมขอเติมว่าเป็นความหวังที่จะเป็นผลิตนักเตะอาชีพที่แข็งแกร่งของเราให้ไปยุโรปให้ได้นะครับ เดี๋ยวเขาวนมาติดทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่งครับ ต้องไปเวนี้ครับถึงจะสามารถขึ้นไปสู่ฟุตบอลโลกและท็อป 10 ของเอเชียได้อย่างถาวรครับ
ไทยต้องรักคนไทยไม่เหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international และคนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร
In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless.
เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่
สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนาธานเคมดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย
ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร
In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless.
เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่
สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนาธานเคมดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย
เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร